ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนินจาค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้ค่ะมีร้านน่ากินต่างๆมากมายเลยนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือเป็นร้านที่โมกำลังจะไปถ่ายนะคะ นั่นก็คือร้านโทไลหมูอบโอ่งนินจาค่ะเขาอบหมูในโอ่งเลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไป สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณดาคะมีชิ้นส่วนไหนบ้างอะคะ
นี้ก็จะมีเป็นในส่วนของซี่โครงค่ะมี
นี่ซี่โครง
หน้า มีเนื้อแก้มสันคอคอหมู
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เป็นซี่โครงอ่อน
ค่ะ
นี่ก็เป็นเนื้อ ส่วนหน้าครับผม
หน้านะคะ
หมูครับผม
หู ค่ะ
นี่ลิ้นครับ
ลิ้นนะคะ
ตัวนี้เป็นเนื้อแก้มครับผม
อ๋อนี่เนื้อแก้มจ้า
เป็นเนื้อล้วนนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นซี่โครงนะคะ
โครงที่ต้น
อันนี้อะไรอะจ๊ะ
นี่เป็นเนื้อคอครับผม
อ๋อเนื้อคอก็มีนะคะ โอเคค่ะ
ก็มีสันคอก็มี
อ๋อ โอเคค่ะ นี่ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ มีราคาหลากหลายเลยนะคะ เริ่มต้นที่30 บาทเองนะ มีทั้งหมด3โอ่งนะคะ นี่ค่ะ ไหนนะคะ อ๋อ นี่ โอ้ อันนั้นสุกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใหม่ๆเลยนะครับผมอันนี้สุกแล้วนะครับ
นี่สุกใหม่ๆเลยทุกคน ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่ อยู่ในโอ่งเลยนะคะ
ยาวๆเลยครับผม
นี่
อบด้วยถ่านครับผมหอม
นี่ อุ้ยนี่น่ากินมาก อ๋อ น่ากินมากเลยค่ะนั้น อันนี้คือแบบว่าปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
หมักเรียบร้อยครับผม
โอเคค่ะ อันนี้ทานกับน้ำจิ้มอะไรคะ
น้ำจิ้มมะขามเปียกครับผม
มะขามเปียกนะคะ
เปียกแล้วก็ เด็ดสุดคือน้ำจิ้มร้านนี้ครับผมสุดยอดเลยครับผม
เด็ดที่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็เด็ด หมูก็เด็ดนะคะ
ขายด้วย
ฮะน้ำมันได้ขายด้วยเหรอ โห สุดยอดเลยค่ะ
ลิตรละแพงด้วยครับผมช่วงนี้ลิตรละ580 บาท
โอ้โห ลิตรละ580เรียกว่าได้ขายทุกส่วนเลยนะคะ
น้ำมันก็ไม่ได้ทิ้งครับผม
นี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เอาหมูลงแล้ว นี่ค่ะ นี่ ก็คือลงไปรอบๆโอ่งเลยนะคะ นี่จ้า
เสร็จแล้วครับ
น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เอาอีกโอ่งหนึ่งจ้า อันนี้คือความร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะนำหมูมาใส่นะคะ เฮ้ยไม่ได้ จับไม่ได้ ร้อนเลย
ร้อนมากครับผม
นี่ค่ะ ใส่ไปแล้ว
ร้อนๆอย่างนี้ห้ามยกเล่นครับ
มาห้ามเล่นเลยนะคะ นี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบเตานะคะทุกคน ทำไมเหรอ ไหนอะ เออ น่าจะมี นี่ค่ะ โอ้โห นี่ อันนี้หมักสูตรอะไรคะ
ครับผม
หมักสูตรอะไรคะ
โอ้สูตรหมักที่สุดยอดเลยครับผม
อ๋อ
สูตรหมักในเฉพาะตัวเลยครับผม
อ๋อ สูตรหมักเฉพาะของทางร้านเลยนะคะ
ครับผมไม่มีเจ้าไหนเหมือนครับ
ก็ไม่มีเจ้าไหนเหมือนเลยนะคะ นี่โห
น้ำจิ้มนี้แล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆครับผม
น้ำจิ้มก็ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เนี่ยโมซื้อไปแล้วเดี๋ยวต้องไปลองชิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงนะคะ
น้ำจิ้มสูตรเข้มข้นจริงๆครับ
นี่ น่ากินค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ
ขอ ปิดโอ่งนะครับผม
ค่ะ อ๋อ ปิดไม่สนิทใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ค่ะ 3โอ่งเลยนะทุกคน จะเสร็จยังอ่ะ
ครับผม
เนี่ย
<laughs>
น่ากินนะ
ขายงาน ครับผม
นี่น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ
มาถึงกำลังสุกพอดี
สุกพอดีนะคะ นี่
ขึ้นเลยครับผมใหม่ๆครับผม นี่เลยครับ
ประมาณนี้นะคะนี่ น่ากินมากค่ะทุกคน
ในส่วนหน้าครับผมยังไม่สุกครับผม
อ๋อดูว่าไหนสุกก็
อันนี้เนื้อสันคอครับผม
โอ้น่ากินค่ะ
นุ่มฉ่ำๆเลยครับ
โอเคค่ะ น่ากินมากเลยทุกคนค่ะ
ในซี่โครงครับผม
นี่ วันนี้ขายวันไหนบ้างกี่โมงคะ
ครับผมขายวันพุธถึงอาทิตย์ครับผมขาย3 วันนะครับผมอันนี้ขายตั้งแต่ผมมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับผมแต่ตลาดเปิดตั้งแต่ประมาณในเที่ยงนะครับผมเที่ยงผม
ค่ะ
มาถึงตลาดนี้บ่าย 3 โมงแล้วก็ ขายถึงประมาณ 5 ทุ่มครับผม5 ทุ่มตลาดปิดนะครับผม ครับ
ค่ะ แล้วทำไมมาขายเป็นหมูอบโอ่งอะคะมีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
จุดเริ่มต้นก็ได้มาจาก อาครับผมได้มาจากอานะครับผมแล้วก็ ทำมาหลายอย่างครับผมเมี่ยงปลาเผาก็ขาย เมี่ยงปลาเผาก็ขาย ไก่ ย่างส้มตำก็ขายมาครับผมพวก เสื้อผ้าก็ขายครับผมแล้วก็มาลงตัวอยู่ที่หมูอบโอ่งนะครับผมรายได้ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนนะครับผมช่วงนี้ก็โอเค ผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับผมมาซื้อที่อยู่ที่นี่นะครับผมซื้อบ้านอยู่ที่นี่นะครับผมมาอยู่นี่ หลายปีแล้วครับผมประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับอยู่ที่ชลบุรี ขายอยู่ตลาดนินจานี่ตั้งแต่ตลาดเปิดครับผม 4-5ปีแล้วครับประมาณ5
ประมาณกี่ปีคะ
ปีแล้วครับ
5 ปีนะคะ
ครับผมตั้งแต่ตลาดเปิดวันแรกนะครับผม ก็โอเคนะครับผม
แล้วใช้หมูประมาณวันละกี่โลคะอย่างถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าฮอตเนี่ยครับผมหมูอยู่ที่ประมาณ200ประมาณ200เกือบ240 โลครับผมได้นะครับเยอะมากครับผม
สุดยอดมากๆเลย
ครับผมช่วงนี้ลูกน้องไม่อยู่ผมก็เลยเอาแค่นี้ครับผม
ค่ะ
ทำไม่ไหวครับผมทำสองคนทำไม่ไหวนะครับผม ช่องพี่ช่องอะไรครับ
โหน่าทานมากค่ะทุกคนค่ะเราเลือกได้เลยนะเขาขายเป็นชิ้นนะคะเราก็หยิบกี่ชิ้นก็ได้นะคะ
เดี๋ยวผมจะได้ติดตามได้จะได้
นี่โอ้โหนั่นชิ้นใหญ่เลย อันนั้นทาอะไรเหรอคะ
มีน้ำซอสค่ะ
กินนี่กินนี่
อ๋อทาน้ำซอสนะคะ นี่เขาทาน้ำซอสนะทุกคนโน้นเขาเลือกแล้วจ้ะ ทางด้านโน้นนะคะ
วันนี้ไม่มีกระดูกอ่อนเหรอจ๊ะ กระดูกอ่อน มีชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้า
ขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
เยอะมากจริงค่ะทุกคนค่ะ
ซี่โครงก่อน
ซี่โครงอ่อน โห กินได้ทั้งชิ้นเลยนะคะเนี่ย อ๋อ หืม เอ๊ะทำไมอ่ะ อ๋อจะใส่แล้วเหรอคะ
ครับผม
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
นี่กำลังเติมถ่านใหม่ครับ
อ๋อต้องวอร์มไว้ก่อน ค่ะ
เติมถ่านใหม่
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่เข้าไปดูช่องเขา
อ๋อ
ช่วงนี้เรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้า
ปกติจะมีลูกน้องมาช่วย
อ๋อค่ะ
<laughs> วันนี้ลาหมด
วันนี้ลูกน้องลา
<laughs>
อ่า ถ้าจะใส่แล้วบอกหนูนะคะเดี๋ยวหนูขอดูหน่อย
ครับผม
ค่ะ ทางด้านนู้นนะคะเสื้อแดงเสื้อส้มก็เป็นช่อง YouTube เหมือนกันค่ะเป็นปักหลัก Channel แล้วก็หนุ่มเมืองชล Channel นะคะ น่ากินมากทุกคนค่ะ มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีเสียงเพลงด้วยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลย เอาคอชิ้นหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูการหั่นหน่อยนะจ๊ะ น่าทานมาก อะไรนะคะ
มีอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาอะไรเพิ่มไหมแม็ก เอา อ๋อ เออ เอานี้ชิ้นหนึ่งแล้วกันค่ะ นี่ชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน โห น่ากินมากเลยค่ะ
เอานี้ให้
ค่ะ อ๋อ นี่แม่ค้าเขาให้ลิ้นด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ นี่เขา ตัดให้เองเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ลิ้น
ฮะ
ลิ้น
ลิ้นที่ไหนลูก
อันนี้เป็นหน้ากาก
เอาหน้ากากเหรอ ใส่แล้วหน้ากากพูดผิดค่ะ หน้ากากค่ะ
บาทเอาข้าวเหนียวด้วยไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ
เบอร์ตามนี้ใช่ไหมครับ ติดต่อได้ที่ เบอร์นี้ครับ